เรื่องไม่อยากเป็นคนโปรดไงทำไมยังตื้ออีกคะตอนที่ 9 บริฟเรียน พระมเหสีกับเอสเอลาไม่มีทางทิ้งพลังวิญญาณไปทางอย่างนี้อย่างแน่นอน ถ้าเขาเอามันกลับไป จะต้องกลับมาหาฉันอีกแน่ ขยับสิ ต้องขยับเดี๋ยวนี้ ฉันจะต้องกำจัดมันเดี๋ยวนี้ ถ้ากำจัดมันทิ้งไป ระหว่างที่ทำขึ้นมาใหม่ เขาก็จะมาหาฉันไม่ได้ ชูชูเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่นะท่านพี่ จะต้องกำจัดมันทิ้งนะ เฮ้ย ฮะ ทักษะการฟันดาบแนวทะยานเนี่ยเหมือนจะมีประโยชน์เลยนะ ชูชูเห็นไหมว่าพี่น่ะ คนนี้น่ะเท่มากแค่ไหน มันอันตรายนะคะ เจ้าเทพนั่นแกว่งดาบอีกแล้ว เอ๊ะเหมือนจะหายไปแล้ว อ๋อแย่จัง เหมือนจะกะแรงพลาดไปฮะ เนี่ยท่านพ่อเขาตายแล้ว เราต้องถามเขานะว่าทำไมถึงทำกับชูชูแบบนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกเดล ยังมีอีกคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่ <gasps> กะแรงไม่ถูกตั้งแต่ตะกี้แล้วนะ ตอนนี้ฉันโกรธมากเลย <gasps> ผิดไปแล้วค่ะ ฉันสมควรตาย ถ้าสมควรก็ตายไปซะสิ แต่ยังมีเรื่องที่ฉันสงสัยอยู่อีกเยอะมาก ไม่ว่ายังไง เธอจะดูถูกฉัน แต่ต้องตอบคำถามฉันก่อนใช่ไหม ก็คนอย่างฉันไม่มีทางกล้าดูถูกท่านแกรนด์ยุคหรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ เธอทำเพราะคิดว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น ไม่อย่างนั้น เธอคงไม่กล้ารังควานเด็กที่อยู่ในการคุ้มครองของฉันหรอกนะ ท่านแกรนด์ยุค เธอเป็นครูใหญ่ที่รังแกฉันถึงขนาดนั้น แต่พออยู่ต่อหน้าแกรนด์ยุคกลับอ่อนแอเหลือเกิน ถ้าชูเอลีนามีอำนาจมากกว่านี้อีกสักหน่อย ก็คงจะได้รับฐานะที่แท้จริงกลับคืนมา ครูใหญ่จะต้องก้มหัวให้กับเธอด้วยไหมนะ ชูชู ไม่มีใครทำร้ายเธอได้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรแล้วนะ นั่นสิ เพราะตอนนี้ฉันเองก็มีทุกคนปกป้องอยู่แล้ว คนที่มาด้วยกับเธอคือใคร เดือนนั้นบอกไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้าบอกฉันได้ตายจริงแน่ ถ้าเป็นทุกที น่าจะหักหลังและบอกความจริงทุกอย่างหรือเปล่า ความภักดีอะไรที่ทำให้ต้องเงียบปากอย่างนี้ ไม่สมกับเป็นครูใหญ่เลย โง่เขลาจริงๆ ค่ะ ทำเรื่องแบบนั้นลงไป ยังคิดจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกงั้นเหรอ วินดี้ เดี๋ยวดูให้ดีนะ ถึงจะดูต่ำต้อยแค่ไหน แต่ต้องกำจัดสิ่งที่เป็นปัญหาในอนาคตทิ้งไปซะ ท่านพ่อ ผมรู้นะว่าท่านพ่อน่ะโกรธมาก แต่ชูชูอยู่ตรงนี้นะ ใช่แล้วชูชูยังอยู่นะ ถ้าเธอดูและเห็นฉากนี้มาก็ได้หมดสติแน่เลยครับ เข้าใจแล้วนะสินะ เวนดี้ พาชูชูกลับบ้านก่อน แล้วก็เอาน้ำอุ่นๆให้เธอและให้เธอพักผ่อน ครับ ชูเอลินะ ชูเอลินะ ฉันผิดไปแล้วนะ ช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอ เธอ ฉันรักเธอมาก และเธอก็รักฉันด้วยไม่ใช่หรือไงชูเอลินะ ท่านแกรนดยุค บ้านเด็กกำพร้าน่ะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเหรอ อืม ตอนนี้ไม่มีใครโยนตีแล้วใช่ไหมคะ ข้าวอร่อยขึ้นแล้ว โลกก็หายไปแล้วใช่ไหมคะ ถึงจะไม่ทำงานทั้งวันก็คงไม่โดนด่าแล้วใช่ไหมคะ แน่นอน ครูใหญ่ ชูเอลินนะ ที่ผ่านมาเคยฟังในสิ่งที่ขอร้องให้ช่วยบ้างไหม แต่เกียหนูก็ขอให้คุณช่วยแล้วนะ หมดเวลาให้อภัยแล้ว ตอนนี้ครูใหญ่ทำร้ายฉันไม่ได้ ในเมื่อเสียบินเรียนไปพระมเหสีคงไม่มีแรงเหลือจะมาสนใจฉันอยู่สักพัก มันเป็นความสัมพันธ์แย่ๆที่น่าเบื่อเลยนะคะ ครูใหญ่ ลาก่อนค่ะ เรื่องไม่อยากเป็นคนโปรดไงทำไมยังตื้ออยู่อีกคะตอนที่10พี่ไม่เป็นยายแล้วใช่ไหมคะ ชูชูเจ็บมากเลยหรือเปล่าวะ หนูไม่เจ็บนะ พี่ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพี่ชายของชูชู เดี๋ยวร้องไห้เหรอ พี่ปกป้องชูชูไม่ได้เพราะไอ้เครื่องดื่มนั่น แต่ว่าหนูโดนจำไว้ไม่ดี ลักพาตัวไป เดี๋ยว พี่ก็เอาน้ำนั่นมาให้หนู มันไม่ใช่ความผิดของพี่เนาะ หนูรู้อยู่แล้วว่าพี่ๆกับท่านแกนดายุจะต้องมาช่วยหนูล่ะ หนูเชื่ออย่างนั้น ชูชู อันที่จริงมันเป็นความคิดที่อันตรายสำหรับเด็กกำพร้าที่ไร้ซึ่งญาติพี่น้อง ที่เชื่อใจใครไม่ได้ แต่ตอนนั้นฉันรู้สึกว่ายังไงทุกคนจะต้องมาช่วยฉันอย่างแน่นอน เพราะงั้นไม่ต้องยอมนะคะ <laughs> เออ แม้ว่าในคราวนี้ฉันจะรอดมาได้เพราะคนพวกนี้ แต่พระมเหสีจะต้องมาช่วงชิงพลังวิญญาณของฉันอีกแล้วอย่างแน่นอน ฉันรอดพ้นจากสถานการณ์ อย่างในวันนี้ไปได้ เพราะมีตัวแปรที่ชื่อว่าแกรนดยุค แต่หลังจากนั้นล่ะ ถ้าพระมเหสีคิดจะทำลายตระกูลไวล็อกไปพร้อมกับฉันขึ้นมาล่ะ แล้วฉันควรจะทำยังไง แม้ว่าตระกูลแกรนด์ยุคจะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของจักรวรรดิ แต่พระมเหสีเป็นเชื้อพระวงศ์ ตระกูลมาควิส เบอริล ครอบครัวทางฝั่งบิดาของพระมเหสีเป็นผู้นำขุนนาง หนำซ้ำยังครองดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ทางใต้สุดของจักรวรรดิ จึงสามารถควบคุมเสบียงภายในจักรวรรดิได้ ในตรงกันข้ามแล้วที่ผ่านมาตระกูลไกรดยุคไม่ได้เข้าร่วมทางการเมือง จึงไม่ค่อยได้มีอำนาจมากสักเท่าไหร่ ไม่แน่ว่านอกเหนือจากตระกูลมาควิส เบอร์ทิลกับพระมเหสี เหล่าขุนนางทั้งหมดอาจจะกลายเป็นศัตรูกับฉัน ฉันอยากจะปกป้องคนเหล่านี้ รวมถึงตัวของฉันเองด้วย จะเอาชนะได้ไหมนะ ตกใจมากเลยใช่ไหม พวกเราจะอยู่ข้างๆจนกว่าเธอจะหลับล่ะ นอนพักผ่อนเถอะนะ เพราะพี่ยุ่งไม่ใช่หรอคะ เฮ้ย เธอตกใจขนาดนั้น แล้วเรื่องนั้นมันสำคัญด้วยได้ไง พี่จ๋าจะไม่ทิ้งชูชูไปไหนหรอกนะ ก็คิดอยู่ว่าหน้าเธอแดงๆ มีไข้จริงด้วย พี่จะตามหมอมา เพราะงั้นเธอก็นอนไปก่อนเถอะนะ หนูไม่เป็นไรเนาะ มึนหัวจังเลย ถ้าได้น้ำสักอึกก็คงจะดี อะพระเจ้า ชูชู นี่มันเรื่องอะไรอะ ชูชู เป็นอะไรไหม หนาวอะค่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ทำให้หนูอุ่นเอง <laughs> แบบนี้นะ ดีขึ้นบ้างไหม หนาวจังเลย ถ้าได้ไฟนิดหน่อยอุ่นขึ้นก็คงดีแล้วนะ เออไฟไหม้อะเพื่อนพี่ชูชู <laughs> นี่มันเรื่องอะไรกันอะ เธอพี่ หนูรู้สึกร่างกายหนูแปลกๆอะ ชูชู ชูชู ในที่สุดก็ได้เจอสักทีนะ ใครอะ พี่วินดี้ หรือว่าพี่เดล ฉันกำลังฝันอยู่เหรอ อย่าเจ็บป่วยเลยนะผู้ทำสัญญาของฉัน พอได้ฟังแล้วรู้สึกสงบยังไงก็ไม่รู้ ว่าแต่ผู้ทำสัญญางั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอะ มีบางอย่างที่พันกันยุ่งเหยิงในหัว นี่คือความฝันของฉันเหรอ หรือว่าความทรงจำ ฉันไม่รู้เลย ตอนนี้ยังไม่เปิดผนึก จึงได้มาเจอเธอแบบนี้ ตอนนี้เธอแค่เจ็บปวดชั่วครู่ เป็นการแลกเปลี่ยนของการสำแดงพลังวิญญาณ ดังนั้นหายไวๆนะ ครั้งนี้จะเป็นไปตามที่เธอสมหวัง เธอจะมีความสุขขึ้นนะ ช่วยเจอฉันไวๆทีนะ ฉันจะรอ